วันนี้หยุดงานครับ เราออกไปเล่นสองเลยไปนี้ ก็ได้มาไว้ให้แม่ทอดกินก็ น่าจะ8-9ตัวหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ตัวครับ ก็ ไซส์ ก็ถือว่าโอเคครับ ใหญ่สุดจะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้7ขีดครับ แล้วก็4ขีดครึ่งครับ เกือบ5ขีด ตัวที่ใหญ่สุดนะ ใช่ครับ ประมาณไซส์เดียวกัน เกือบ5ขีด 10ตัวครับ 10ตัวก็ ขออนุญาตชั่งรวมครับ เพราะว่าปลามัน ไซส์มันไม่แตกต่างกันมาก แต่พวกนี้เล็กครับ ชั่งได้ไหมเนี่ย จะโดดตัวมันลื่นครับ ใหม่ๆนี่ น้ำเมือกมันขาว ชั่ง <laughs> ต้องใส่ถุงแล้วครับ ชั่งไม่ได้ <laughs> ตัวนี้ผมชั่งใส่ถุงครับ 10ตัวก็3โล7ครับ